คุณรู้ไหมครับเคยมีคนติดอยู่ในเกมนี้มาก่อน Robux เหลือศูนย์ต้องทำใจใช่ไหมแต่ไม่จำเป็นต่อไปแล้วเพราะเรามี ARC SHOP เว็บเติม Roblox แบบ ID Pass ซื้อง่ายได้ทันทีไม่ต้องรอ เติม Roblox แบบของแท้100%แถมมีให้เติมตั้ง3แบบเกมอื่นก็มีคลิกเลยคลิกเลย
สวัสดีครับเราอยู่ในเกม Natural Disaster Simulator ครับ ซึ่งเกมนี้มันมีตำนานอยู่ที่ว่ามันมีเด็กคนนึงอ่ะที่เล่นเกมนี้เป็นประจำแล้วมีคืนหนึ่งที่เขาฝันถึงเกมนี้ แต่มันแปลกตรงที่ว่าเขาไม่สามารถออกจากฝันนี้ได้ เอาง่ายๆคือเขาติดอยู่ในเกมนี้ครับ โดยข้อมูลเนี่ยมาจากฝั่งทางอเมริกานะครับ มีเด็กคนหนึ่งที่ชื่อบ๊อบเขาชอบเล่นเกมนี้มาก เขาอายุประมาณ 10 ขวบได้ เขาเล่นเกมนี้มาตั้งแต่แบบ 9 ขวบ 8-9 ขวบจนถึง 10 ขวบเขาก็ยังเล่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแบบพาเพื่อนมาเล่น หรือว่าเล่นเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาเซียนมากเลยครับเขาเล่นบ่อยมากเขาผ่านได้ทุกด่านแบบชิลๆเลยครับแต่นั่นแหละครับแต่พอมีคืนหนึ่งเขาได้ฝันถึงเกมนี้ครับเขาได้ฝันว่าตัวเขาจริงๆเนี่ยได้หลุดเข้าไปในเกมนี้ แล้วก็ได้เล่นผ่านด่าน มหาวิบัติมหาตภัยต่างๆ แต่เขากลับรู้สึกว่ามันสมจริงแปลกๆครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วม พายุทอร์นาโด หรือไต้ฝุ่น หรืออะไรก็ตามแต่ภูเขาไฟเนี่ยเขารู้สึกว่ามันสมจริงมากๆเขารู้สึกว่ามันสมจริงมากๆเลยครับแบบขนาดฝนตกก็รู้สึกว่าเป็นฝนจริงๆ เขารู้สึกจริงๆ จนกระทั่งเขารู้สึกว่ามันแปลกๆครับ เพราะว่าเหมือนกับมีคนใน Roblox อ่ะมาเดินชนเขา แต่มันแปลกตรงที่ว่าเขาอ่ะดันรู้สึกว่ามีคนมาชนจริงๆ เขาก็เลยคิดว่าเอ้ยเชี่ยฝันอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย แบบเราฝันอยู่หรือเปล่า โลกความจริงคงไม่เป็นอย่างนี้มั้งอะไรเงี้ย ก็พยายามปลุกตัวเองให้ตื่น พยายามดิ้น พยายามทำร้ายตัวเองให้ตื่น แต่ก็ไม่ตื่นครับ จากนั้นภัยพิบัติก็มาครับ ภัยพิบัติแรกที่เขาเจอคือน้ำท่วมครับ ด้วยความที่เขาเล่นเกมนี้เยอะ เขารู้เลยว่าต้องขึ้นที่สูงแน่ๆ เขาก็เลยมองหาบันไดครับ พอเขาได้เจอบันไดแล้วเขากำลังที่จะปีนเนี่ย เขารู้สึกว่าการปีนบันไดมันยากมากเลยครับสำหรับเด็ก 10 ขวบ เพราะว่ามันสูง มันสมจริง มันเหนื่อยจริงๆครับ เขาปีนบันไดนี่รู้สึกเหนื่อยจริง ๆ เลยครับ จนกระทั่งน้ำมันเริ่มขึ้นมาครับเขาได้เห็นภาพตัวละคร Roblox ของทุกคนเนี่ยค่อยๆจมน้ำตายครับ โดยที่มีเสียงร้องออกมาด้วยครับ เขาก็เลยคิดว่าไม่ได้แล้วมันน่ากลัวมากๆเลย เขากลัวมากๆเลยครับ ที่แบบเห็นภาพเหล่านั้น หลายๆคนที่ไม่สามารถขึ้นมาในที่สูงได้ก็คือจมน้ำตายต่อหน้าเขาเลยครับ เขารีบปีนขึ้นมาจนมาถึงหลังคาครับ แล้วน้ำก็เริ่มเพิ่มระดับสูงขึ้น แล้วคนอื่นๆก็ได้มาคุยกับเขาครับ มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อจอห์นอายุพอๆกับเขาเลยครับ ได้มาคุยกับบ๊อบว่านายเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมยินดีต้อนรับสู่เกมที่นี่ ถ้าใครมาอยู่ในเกมที่นี่จะไม่สามารถออกไปได้ เราก็เล่นเกมนี้บ่อยเหมือนนายใช่ไหม แล้วตอนเนี้ยพวกเรากำลังฝันอยู่ทุกคนเลยกฎมีอยู่แค่ว่านายอ่ะห้ามตาย เพราะถ้านายตายอ่ะนายก็จะตายในชีวิตจริง แต่เขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะสามารถผ่านด่านทุกด่านในเกมนี้ได้ ก็อาจจะได้รอดออกไปบ๊อบก็ถามจอห์นว่าแล้วนายติดมานานแค่ไหนแล้ว จอห์นบอกว่า 3 ปี จากนั้นบ๊อบก็ร้องไห้เลยครับ
ARC SHOP เว็บเติม Roblox แบบ ID Pass เริ่มต้นที่ rate 10 ซื้อง่ายได้ทันทีไม่ต้องรอ มี Roblox card และการ์ดอื่นๆมากมาย เติมได้ 3 แบบ VIP ID Pass และเติมโดยตรง แถมไม่ใช่แค่ Roblox นะเกมอื่นก็มีไปเติมกันเลย
ไม่ กูไม่อยากติดแบบนี้ กูไม่อยากอยู่แบบนี้ทำไมกูต้องอยู่แบบนี้ด้วย จอห์นร้องไห้ด้วยความกลัวครับ ร้องไห้หาแม่ แม่ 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 แม่จ๋าช่วยด้วย แม่จ๋าช่วยด้วย จนกระทั่งครอบครัวบ๊อบได้รู้ครับ ว่าบ๊อบเนี่ยหลับลึกเกินไปผิดปกติ เขาก็เลยรีบเข้ามาดูในห้องครับ บ๊อบนี่ก็นอนอยู่เฉยๆครับ ไม่ตื่นเลย ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นครับ เรียกรถพยาบาลให้หมอมาดูอาการ หมอก็บอกว่าตอนนี้บ๊อบอะอยู่ในอาการโคม่าโดยไม่ทราบสาเหตุ จากนั้นน้ำก็เริ่มลดลงครับ ภาพที่บ๊อบเห็นคือ คนที่จมน้ำตายแล้วนอนขึ้นอืดครับเต็มเกาะไปเลย โดยที่แบบว่าคนพวกนั้นน่ะหลังจากที่ตายแล้ว เขาจะเปลี่ยนจากตัวละคร Roblox เป็นตัวละครจริงๆครับในโลกจริงของเขา ใช่ครับเด็ก10 ขวบจะต้องเห็นภาพเหล่านี้ แล้วเขาก็ได้วาร์ปขึ้นไปบนแท่นหอคอยครับ เหมือนกับในเกมจริงๆ ก่อนที่จอห์นจะมาบอกกับบ๊อบว่ามึงต้องเตรียมตัวดีๆนะ เพราะด่านถัดไป เราอาจจะไม่มีโอกาสรอด ด่านที่มันเสี่ยงที่สุดคือด่านแผ่นดินไหว เพราะถ้าเกิดว่ามึงไม่ระวังสิ่งของมากมาย ตึกราบ้านช่องก็จะมาทับมึง เพราะงั้นตามกูไว้นะ จอห์นก็พูดกับบ๊อบแบบนี้ครับ บ๊อบก็บอกโอเค แล้วเวลาเริ่มเกมก็มาถึงครับ บ๊อบกับจอห์นถูกวาร์ปให้ไปอยู่ในเกาะ รู้สึกจะเป็นด่านตึกสูงๆครับ บ๊อบกับจอห์นก็รีบขึ้นไปบนตึก จอห์นก็บอกว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าภัยพิบัติมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวรอดูสักแป๊บหนึ่ง เราว่าเราขึ้นที่สูงก่อนดีกว่า เผื่อเราจะได้เปรียบกว่าทุกคน บ๊อบกับจอห์นก็รีบขึ้นที่สูงครับไปบนตึกสูงสุด จนกระทั่งภัยพิบัติมาครับ และภัยพิบัติที่พวกเขาทั้งสองคนได้เจอก็คือแผ่นดินไหวครับ ชิบหายแล้วไงครับ ถ้าเกิดใครได้เคยเล่นเกมนี้จะรู้ว่าถ้าแผ่นดินไหวมาแล้วคุณอยู่ข้างบนเนี่ยคือคุณมีสิทธิ์ตายสูงมากเลยครับจนกระทั่งพื้นมันเริ่มสั่น ทุกอย่างมันเริ่มสั่น ของต่างๆมันเริ่มพังลงมาครับ บ๊อบกับจอห์นก็รีบวิ่งลงมาจากตึกสูงเลยครับ เขาไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยตอนนี้ ตึกมันก็สั่นไปหมดสั่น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 ไปหมด บ๊อบกับจอห์นก็ทั้งกลัวแล้วก็ทั้งตกใจครับ แล้วก็รีบวิ่งลงมา แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นครับ ก็คือพื้นที่จอห์นกำลังยืนอยู่ มันได้ร่วงลงไปครับ และจอห์นก็ได้ร่วงลงไปจากตึกครับ ก่อนที่ภาพที่บ๊อบเห็นก็คือร่างของจอห์นนอนอยู่บนพื้นครับเต็มไปด้วยเลือด บ๊อบกลัวมากครับ บ๊อบก็ทำอะไรไม่ได้ บ๊อบก็ต้องรีบวิ่งลงไปอีก รีบวิ่งลงไปอีก แต่คราวนี้ดูเหมือนจะไม่ทันครับ ตึกมันเริ่มถล่มลงมา เต็มไปด้วยควันครับ เต็มไปด้วยฝุ่น สมจริงเหมือนจริงมากๆเลยครับ บ๊อบคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้วครับ เพราะว่าพื้นที่เขายืนอยู่เนี่ยมันเริ่มจะถล่มลงไปละ ก่อนที่เขาจะตกลงไป บ๊อบหลับตาแน่นครับ แต่พอเขาลืมตาเนี่ยเหมือนมีใครสักคนหนึ่งจับมือเขาไว้อยู่ครับ เป็นผู้เล่นคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิงครับ แต่งตัวแนว emo นิดหน่อย คือลูกโป่งสีเขียวอยู่ครับ แล้วจับมือเขาไว้ เชี่ย นี่มันลูกโป่งเหมือนที่เราซื้อในเกมนี่หว่า 80 Robux แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เอาบ๊อบมาส่งที่พื้นครับ ก่อนที่แผ่นดินไหวจะหมดลง บ๊อบก็รีบไปดูศพของจอห์นครับ จอห์นยังไม่ตายครับ ก่อนที่จอห์นจะตาย จอห์นก็ได้บอกบ๊อบว่า มึงจะต้องรอดจากที่นี่ กูไม่มีครอบครัว กูเล่นเกม Roblox ในร้านเกม กูก็นอนในร้านเกมนั่นแหละ ไอ้เหี้ย แล้วจอห์นก็ตายครับ หลังจากนั้นบ๊อบกับผู้หญิงคนนั้นก็จะต้องเผชิญหน้าภัยพิบัติต่อไป จนกว่าเขาจะได้เจอจุดสิ้นสุดของเกม ซึ่งใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็รู้ครับว่ามันไม่มี
ชาบอย
อย่าแป๊บไม่รู้ว่าคืนนี้คุณนั้นว่างยัง ช่วยกับผมคนนี้ไว้เป็นภาพจำ คิดถึงคุณทุกทีตั้งแต่ข้างวานหัวใจของผมดวงนี้มันยังว่างนะเอยถ้าว่าเธอคิดผมยังว่างนะ baby เธอจะส่งยิ้มกันสักนิดนะ lady ตอนที่ผม sip อ่ะคุณก็ส่งซิกอ่ะผมก็ชงมิก let's get นะ baby เอ้ยมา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 ผมรู้หัวใจคุณมันอันตรายจะไม่ให้ใครได้เข้ามาทำร้าย และผมก็รู้ว่าคุณไม่มีใคร คุณทำให้ผมรู้สึกเป็นเด็กชาย หัวใจของผมนั้นมันเริ่มละลาย You made my day, made my heart, you made my way, made my rock, you spend my day. Oh, I just wanna say you stay in my heart every day, yeah. Hey ไงที่รักคุณช่วยหยุดพัก จนไม่ไหวกับความน่ารัก และผมนั้นมีแค่คุณ แค่คุณเท่านั้น 'cause you made my day, yeah.
ก็อยากจะบอกเหตุผลที่ผมชอบคุณแต่ถามเท่าไรมันก็ไม่รู้เอยกลัวและกังวลว่าจะถูกเรจีบตรงๆไม่ได้ก็เลยทำเพลงส่งให้คุณฟังชอบเธอ This is my way
โอ้เธอเธอนั้นรู้ไหมว่าแค่ชอบเธอ คนร้องเพลงนี้นั่นแหละชอบเธอ ฉันเองก็รู้มีคนชอบเธอ แต่ทำไงได้เพราะฉันชอบและฉันชอบเธออู้มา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 เสียงหัวเราะของคุณทำใจผมละลายแล้ว จะเอาให้ตาย แค่เห็นคนยิ้มหัวใจผมมันก็ตาย You made my day, made my heart, you made my way, made my rock, you spend my day. Oh, I just wanna say you stay in my heart every day, yeah. Hey ไงที่รักคุณช่วยหยุดพัก ทนไม่ไหวกับความน่ารัก และผมนั้นมีแค่คุณ แค่คุณเท่านั้น 'cause you แค่ว่าฉันไม่พูดไม่ได้แปลว่าฉันไม่รู้ แต่ว่าใจมันสู้พอคุณเข้าตาผมทุกอย่าง มีแค่เธอเท่าที่รู้ว่าจะไปหรือเธอจะทิ้งทุกโอกาส แต่เท่าที่รู้คือฉันนั้นชอบเธอเป็นเพียงเหตุผล It just because you made my day, made my heart, you made my way, made my luck, you spend my day. คือฉันนั้นชอบเธออยากบอกอีกครั้ง คือฉันนั้นชอบเธอ Made my day, I just wanna fucking say ว่าฉันชอบที่เธอเป็นเธอ You made my day, made my heart, you made my way, made my luck, you spend my day. คือฉันนั้นชอบเธออยากบอกอีกครั้ง คือฉันนั้นชอบเธอ Made my day, I just wanna fucking say ว่าฉันชอบที่เธอเป็นเธอ